พี่เชื่อว่าพวกเราได้มาเจอกันนานละไม่ว่าจะตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยพี่เชื่อพวกเราเนี่ยมีจิตดวงเดียวที่มันเหมือนกัน คือพวกเราจะได้ทำเพื่อพระพุทธศาสนา สิ่งที่เราได้สร้างสิ่งที่เราได้ทำไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่อยู่เบื้องหน้า ทีมงานที่อยู่เบื้องหลัง ทีมงานที่เป็นผู้ออกแบบ ทีมงานที่เป็นผู้สร้างผลงาน ทีมงานที่เป็นผู้เนรมิตทุกอย่าง ให้เกิดเสนาสนะศาสนสถาน อันเป็นงานพุทธศิลป์เราทำถวายพระพุทธเจ้า เราทำถวายพระธรรม เราทำถวายพระสงฆ์ที่ขอน้อมบุญทุกอย่างที่พวกเราได้ทำนะครับ แล้วก็ขออนุโมทนากับบุญทุกอย่างที่พวกเราได้ทำขอให้พวกเรามีความสุขความเจริญ ขอให้พวกเราคิดหวังสิ่งใดที่เป็นมงคลให้สำเร็จ ขอบุญนี้ส่งไปถึงพ่อแม่ครูอาจารย์ คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่รักของพวกเราทุกคนให้ได้รับอานิสงส์ของบุญในครั้งนี้ พวกเราเป็นตัวแทนของผู้คนมากมายที่เราจะได้ทำในสิ่งที่จะได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา มันเป็นความโชคดี และพี่ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำในสิ่งที่ดี หากแม้นสิ่งที่พี่ได้ทำได้ประมาทล่วงเกินพวกเรา ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งกายก็ดี ทั้งวาจาก็ดี ทั้งใจก็ดี พี่ขออโหสิกรรม แล้วก็พี่ขอโทษพวกเรา แล้วก็พี่ขอเป็นหลัก พี่ขอเป็นสะพานบุญ พี่ขอเป็นจุดเชื่อมให้พวกเราได้ทำในสิ่งที่เป็นมงคลต่อไป ขอให้พวกน้อมใจนะครับว่าพวกเราเป็นผู้มีบุญ ขอให้พวกเราน้อมใจว่าพวกเราเนี่ยเป็นผู้โชคดี เราได้อยู่ใกล้พระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นมงคลที่สุดในชีวิต มีหลายคนที่เขาไม่มีโอกาสได้มาทำงานแบบเรา พี่ถือว่าในภพชาติเนี้ยพวกเราอธิษฐานมาร่วมกัน พี่ขออนุโมทนาพวกเราทุกคนจากใจนะครับ รวมถึงคนที่ไม่ได้มาร่วมกับเราในครั้งนี้ รวมถึงคนที่เคยร่วมงานกับพวกเรา ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่นะครับ รวมถึงขออนุโมทนาคนทุกคนนะพี่ขอให้เกิดแต่สิ่งดีๆดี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 นะครับ
มีแต่ความสุขเนอะลูก
มีแต่ความสุขกายสุขใจ
ความเจริญ
มีความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ พี่จะคอยสนับสนุนพวกเราทุกคนนะ พี่จะเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับตราบใดที่เรายังมีความศรัทธาต่อกัน เรามีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา พี่จะไม่ทิ้งพวกเรา พี่ขอบคุณพวกเราทุกคน พี่เชื่อว่าจิตของพวกเราเนี่ยจะนำพาพวกเราไปสู่ในภพภูมิที่ดี เราไม่สามารถที่จะอยู่คงกระพัน แต่เมื่อจิตเรามาอยู่ร่วมกัน เราระลึกบุญคุณของพระพุทธศาสนา เราเกิดเป็นมนุษย์เราโชคดีกว่าทุกอย่างแล้ว ขอให้ทำจิตดวงนี้ให้มันดีให้มันใสจริง ๆนะครับ แล้วพวกเราจะเจริญ พี่กล้าพูดได้ว่าพี่จะเป็นต้นแบบให้พวกเราได้ทำในสิ่งดีๆ หากแม้นสิ่งใดที่พวกเราจะได้สังเกตสังการได้มองดูตัวพี่นะครับ พี่ก็จะขอเป็นแบบอย่างให้พวกเราได้มีชีวิตที่เจริญให้ได้ สุดท้ายนะครับ พี่เชื่อว่าความกตัญญูจะนำพาให้พวกเราเนี่ยประสบความสำเร็จ ขออนุโมทนาพวกเราทุกคนจากใจจากหัวใจพี่จากใจจากหัวใจพี่จริงๆนะครับ ขอบคุณครับทุกคน ขออนุโมทนาครับ สาธุ